สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube ช่องช้างเผือก Official นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อนำคลิปดีๆนะครับมาลงนะครับ วันนี้นะครับ นำพระดีๆนะครับ ที่พุทธคุณนะครับ เกินล้านนะครับ ราคาลดย่อมเยานะครับ มานำเสนอนะครับ เป็น พระรูปเหมือนนะครับ บ่อทาบนะครับ วัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ ระยองนะครับ ปี 2503 นะครับ หลวงพ่อทาบนะครับ เกิดปี 2420 นะครับ ปีฉลูนะครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ แข็งกล้าด้วยอาคม ครับ ให้ตามมหานิยมนะครับ แคล้วคลาดนะครับ โชคลาภนะครับ ท่านเสียนะครับหลวงพ่อทาบเสียปี 2509 นะครับ อันนี้เป็น หลังไม่มียันนะครับ แล้วก็หลังมียันนะครับ สองแบบนะครับ พระดีนะครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ พระหล่อนะครับ ปั๊มนะครับ พระทาบนะครับ ครับใบหน้าของท่านนะครับ ครับ พระหล่อนะครับ ปั๊มนะครับ หล่อนะครับ ครับ มีหลายพิมพ์นะครับ นี่ชั้นปิดตานะครับ เคยได้อยู่ องค์หนึ่งครับ ครับ ท่านเกิดปีฉลูนะครับต้นปีฉลู ของนายนะครับ ท่านเกิดวันศุกร์นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ2420นะครับ ด้านหลังนะครับ พระฉลกปีฉลูนะครับ พุทธคุณไม่ต้องห่วงเกินล้านแน่นอน อันนี้ทานหลวงพ่อนะครับ เอาอาศัยวิธี ความเก่าอย่างเดียวนะครับ ความเก่านี้แท้อัตโนมัติครับ โดยต่อไปนะครับส่วนเกินนะครับ ดูง่ายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือกนะครับ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ช่องช้างเผือก Official ด้วยนะครับ ส่องเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูเพื่อความบันเทิง ครับ รอยตะไบนะครับ โลหะผสมนะครับ เทนะครับ ดูง่ายพระนะครับ ความเก่านะครับ พ่อทาบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ อย่าลืมนะครับ เดือนสิงหานะครับ นี้นะครับ จะมีงาน ประกวดพระเครื่องนะครับ วันที่ประมาณวันที่ 9 10 11นะครับ เดือนสิงหานะครับ วัดสังฆราชาวาสครับ จัดโดยสมาคม ครับ ชมรมพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ